สามสิ่งที่ควรตัดทิ้งแล้วจะทำให้ชีวิตคุณเบาสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อแรกคือตัดคำวิจารณ์ของคนอื่นและตัดข้อกล่าวหาที่เขาใส่ให้กับคุณทิ้งไปค่ะ ถ้าคุณยังแคร์สิ่งที่คนอื่นวิจารณ์หรือสิ่งที่คนอื่นคิด ถ้าคุณยังแคร์เสียงของคนอื่น ถ้าคุณยังรู้สึกว่าข้อกล่าวหาที่คนอื่นมอบให้คุณในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นความจริง มันรบกวนใจของคุณนะคะ มันทำให้คุณก้าวหน้าไปไหนไม่ได้สักทีนะคะ ติดล็อกอยู่แต่ตรงนั้น คิดซ้ำๆวนๆอยู่แต่ตรงนั้น ถึงเวลาที่คุณจะตัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดได้แล้วค่ะ ข้อที่สอง คุณควรจะตัดอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ความล้มเหลวที่มันผ่านไปแล้วออกไปนะคะ หรือเปลี่ยน mindset ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะความล้มเหลวทุกความล้มเหลวอะค่ะ เกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เชื่อมจุดที่เราอยากมีเราอยากเป็นเราอยากไปนะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่มันใช่อะไรที่มันคือความสำเร็จ หรืออะไรคือทางที่มันถูกต้องที่เราควรจะทำนะคะ ความล้มเหลวมันก็มีข้อดีของมันนะคะ แล้วก็ตัดความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้นในอดีตออกด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ความล้มเหลวอย่างเดียวนะคะ ความสำเร็จทำไมควรตัดออกไปเลย เพื่อให้ชีวิตเราได้เบาสบายมากขึ้น เพราะว่าหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะคนยุคเก่าหลายๆคนนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต แต่ว่ายังคงถือความสำเร็จนั้นอยู่นะคะ เมื่อคุณยังถือความสำเร็จนั้นอยู่ เมื่อโลกเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ คุณน่ะยังไม่สามารถที่จะทิ้งหัวโขนหรือทิ้งความสำเร็จเหล่านั้นได้นะคะ โลกก็เปลี่ยนไปทุกวันคุณจึงตามโลกไม่ทันนะคะ มันจึงหนักอึ้งอยู่อย่างนั้นนะคะ ชีวิตคุณจึงไม่เบาสบายสักที ข้อที่สามนะคะ ตัดความวิตกกังวลทิ้งไปนะคะ วิตกกังวลเรื่องอะไรบ้าง ส่วนมากสิ่งที่จะทำให้เราวิตกกังวลได้คือเราคิดถึงอนาคตใช่ไหมคะ คิดไปเองว่าสิ่งที่เราต้องการ หรือสิ่งที่เราอยากให้ปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตเรา มันจะเกิดขึ้นไหมนะ เราจะทำได้ไหมนะ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องไปคิดนะคะ ถ้าคุณโฟกัสอยู่กับปัจจุบันให้มากพอนะ ครูเกรซการันตีเลยว่าสิ่งที่เราอยากให้ปรากฏเกิดเราจะรู้ได้แน่ชัดทันทีว่ามันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ทุกๆอย่างมันก็จะมีเวลาของมันนะคะ ถ้ามันยังไม่เกิดก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันไม่เกิดขึ้นสักทีในสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็น กลับมาโฟกัสปัจจุบันว่าเราได้ทำในกระบวนการที่เราอยากให้เกิดขึ้นดีพอหรือยังถ้ามันยังไม่ดีพอ มันก็ยังไม่เกิด นั่นมันก็ถูกแล้ว ถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าอยากให้ชีวิตของเราเบาสบายขึ้น ก็ให้ตัดสามข้อที่ครูเกรซกล่าวนี่แหละค่ะ ทิ้งไปเลยนะคะ